สวัสดีนะคะกัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟังในช่องของแม่หมอในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะก็เช่นเคยนะคะ เราจะมาแรนดอมพลังงานของคุณกันเลยนะคะ ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือไม่ตรงเลยนะคะ ก็รับเอาเฉพาะพลังงานที่ดีนะคะ พลังงานบวกๆนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีเนี่ยที่ไม่ตรงไม่ชอบไม่ใช่นะคะ ก็ทิ้งไว้ที่นี่นะคะ ไม่ต้องเก็บเอาไปเป็นอารมณ์นะคะ เลือกรับไปเฉพาะสิ่งที่ดีเท่านั้นนะคะ แม่หมอเชื่อนะคะว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะ จึงได้มาพบกันในคลิปนี้นั่นเองนะคะ เราก็มาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ The Death นะคะ พลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่อาจจะมีการเปลี่ยนผ่านพลังงานนะคะ หรืออาจจะเคยผ่านความเป็นความตายก็ได้นะคะ อาจจะเคยจบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ หมายถึงไม่ไม่ได้หมายถึงทางกายภาพนะคะ หมายถึงในเรื่องของพลังงานนะคะ คุณเคยเจอวิบากกรรมหนักนะคะ มาก่อนนะคะ จนคุณเข้าใจนะคะ สัจธรรมของชีวิตนะคะ เข้าใจเกิดแก่เจ็บตาย เข้าใจรักโลภโกรธหลงนะคะ แล้วก็ปล่อยวางได้นะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดนะคะ กับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนะคะ คุณก็เข้าใจหลักและสัจธรรมนะคะ จากประสบการณ์ชีวิตของตัวคุณเองนะคะ ที่ผ่านมานะคะ มันทำให้คุณได้เรียนรู้นะคะ และได้เติบโตนะคะ สิบถ้วยนะคะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะคะ เก้าไม้ เด็กถ้วย จากเหตุการณ์นี้นะคะ ก็ทำให้คุณนะคะ มีการพัฒนานะคะ มีการเติบโต แล้วก็มีการเติมเต็มนะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ คุณสามารถที่จะเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้นะคะ รวมถึงเติมเต็มความสุขให้กับผู้อื่นได้นะคะ เป็นความสุขที่มั่นคงนะคะ แล้วก็ยั่งยืนนะคะ ไม่ใช่ความสุขชั่วครู่ชั่วคราวนะคะ ความความสุขที่แท้จริงนะคะ ที่เกิดจากการเรียนรู้ของคุณนะคะ เก้าไม้นะคะ เกิดจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็นั่นนะคะ ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะรักษานะคะ จุดยืนของตัวเองนะ แล้วก็ปกป้องความรู้สึกของตัวเองนะคะ ปกป้องคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วคุณเนี่ยก็เหมือนคุณนะคะ ได้รับเสียงกระซิบจากจักรวาลนะคะ ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเดินไปได้อย่างถูกทิศถูกทางนะคะ สิ่งที่คุณทำนะคะ สิ่งที่คุณออกมาจากปัญหาแล้วมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็เป็นหนทางที่ถูกต้องเลยทีเดียวนะ คุณก็เข้าใจนะคะ แล้วก็ฟังเสียงกระซิบนะคะ จากจิตวิญญาณของคุณนั่นเองนะคะ ทำให้คุณเนี่ยมีสภาวะอารมณ์นะคะ ที่มันดีขึ้น และสถานการณ์อื่นๆนะ มันก็งอกงามขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ The Devil นะคะ ห้าไม้ คิงไม้ แล้วก็แปดเหรียญนะคะ สถานการณ์นะคะ <coughs> สถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ ถ้าเกิดคุณนะคะ เคยเจอกับด้านมืดนะคะ คุณเป็นคนที่เรียนรู้และเติบโตจากด้านมืดนะคะ สิ่งที่คุณเจอเนี่ยก็คือเป็นด้านมืดนะคะ พลังงานลบๆนะคะ แล้วก็ การ ติดอยู่นะคะ กับกับดักบางอย่างนะคะ ทางสังคมนะคะ กับดักของผู้คนนะคะ เรื่องราวยุ่งๆปัญหาของการขัดแย้งนะคะ กับผู้คนนะคะ ต่างๆนานาเนี่ยมันทำให้คุณนะคะ ลุกขึ้นมานะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็คุณก็มีการพัฒนามาอย่างสม่ำเสมอนะคะ เป็นผู้นำให้กับ ตัวเองได้นะคะ รวมถึงคุณก็เป็นผู้นำให้กับผู้อื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ คุณมีการผ่านสถานการณ์เดิมๆซ้ำๆนะคะ จนคุณเกิดความชำนิชำนาญนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ มองเหตุการณ์นั้นออกนะคะ สามารถที่จะอ่านบุคคลนะคะ ที่เข้ามารายล้อมรอบตัวของคุณนะคะ รวมถึงเนี่ย คุณก็ เกิดความชำนาญนะคะ เกิด ความคิดและไอเดียใหม่ๆนะคะ ในการที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ในการที่ ที่จะต่อยอดนะคะ ให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ คุณก็เป็นคนที่ มีความกระตือรือร้น แล้วก็ปรับตัวเก่งนะคะ คุณจะปรับตัวเป็นนะคะ ในเมื่อคุณอยู่กับสถานการณ์ที่ วุ่นวายนะคะ อยู่กับผู้คนที่ toxic แล้วก็มีพลังงานลบๆมาใส่คุณนะคะ คุณจะสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ การที่คุณเนี่ยเข้าใจสัจธรรม ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะหลีกหนีจากสังคมนะคะ คุณยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่บนสังคมนะคะ เหมือนเช่นเดิม เพียงแต่คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ ปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับ ผู้คนเหล่านั้นนะคะ โดยที่คุณน่ะก็มีจุดยืนเป็นของตัวเองนะคะ ที่ชัดเจนก็คือคุณก็ยัง ปกป้องนะคะ ความรู้สึกนะคะ ปกป้องคุณค่าในตัวเอง และมีขอบเขตให้กับผู้อื่นนะคะ นั่นคือ สติปัญญาและความสามารถของคุณนะคะ ที่เจริญเติบโตมาพร้อมกับประสบการณ์ที่คุณเคยผ่านมาในอดีตนั่นเองนะคะ ถ้านี่เป็นพลังงานของคุณนะคะ เราก็ไปกันต่อนะคะ คุณก็ผ่านเรื่องราว toxic มาในชีวิตมาเยอะนะคะ Justice The Star เจ็ดเหรียญ คุณนะคะ เป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะ แล้วก็ คำนึงถึงความถูกต้องเป็นหลักนะคะ สิ่งไหนถูกคุณก็บอกว่าถูกนะคะ สิ่งไหนผิดคุณก็บอกว่าผิดนะคะ ถ้าเกิดคุณอยู่รวมกันในสังคมเนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นหัวหน้านะคะ คุณจะไม่ลำเอียงนะคะ ไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คุณจะว่าไปตาม ผิดตามถูกนะคะ คุณจะเป็นคนที่ยุติธรรมแล้วก็เที่ยงตรงมากๆเลยนะคะ และคุณก็ยังมีความประนีประนอมด้วยนะคะ คุณก็ไม่ได้ตัดสินผู้อื่น ไม่ได้จัดผู้อื่นไปเสียทั้งหมดนะคะ คุณก็มีความประนีประนอมนะ ก็ฟังทั้งสองข้างนะคะ ฟังทั้งสองฝ่ายนะคะ มีความยุติธรรม ให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็มีความยุติธรรมให้กับผู้คนนะคะ ที่อยู่รอบๆข้างของคุณด้วยนะคะ คุณไม่ได้มองว่านั่นคือปัญหานะคะ แต่ คุณมองว่า คุณควรที่จะ ปรับปรุงยังไงนะคะ ปรับ balance นะ คุณควรที่จะปรับ balance ยังไงให้อยู่กับผู้คนเหล่านั้นได้นะคะ เพราะว่าในชีวิตจริงของเราเนี่ย เราไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนผู้อื่นได้นะคะ แต่เราปรับเปลี่ยน อารมณ์และความรู้สึกของเรานะคะ รวมถึง mindset ของเราได้ด้วยนะคะ มันทำให้คุณสามารถที่จะ อยู่ตรงกลางนะคะ เป็น justice เนี่ย คุณอยู่ตรงกลางแล้วคุณก็ balance ได้นะคะ คุณจะไม่ เอ็นเอียงนะคะ จะไม่เอาตัวเองเนี่ยไป อยู่ข้างพลังงานลบมากเกินไป และจะไม่ยอมให้พลังงานลบนั้นมาทำร้ายคุณนะคะ รวมถึงคุณก็ไม่ได้สุดโต่งนะคะ ไป ในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ คุณก็ยังอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็คำนึงถึงความถูกต้องและความยุติธรรมของตัวคุณเองด้วยนะคะ The Star นะคะ คุณก็เป็นคนที่รักความสงบนะคะ แล้วก็ชอบที่จะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ เมื่อคุณอยู่กับสังคมที่มีความวุ่นวายได้นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณก็สามารถที่จะปรับตัวเองนะคะ เข้าไปอยู่กับธรรมชาติได้นะคะ คุณเหมือน อยู่กับผู้คนหมู่มากคุณก็อยู่ได้นะคะ อยู่กับคนเดียว อยู่กับความสงบเนี่ยคุณก็อยู่ได้เช่นกันนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่รักธรรมชาตินะคะ แล้วก็ชอบเอาตัวเองนะคะ ออกไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเพื่อฟื้นฟูพลังงานของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ คุณก็เป็นคนที่ชอบที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็คอยทบทวนอยู่เสมอนะคะว่า เรามีข้อเสียอะไรนะคะ เรามีข้อบกพร่องอะไร เราควรที่จะพัฒนาไปยังไงต่อนะคะ ก็มีการทบทวนนะคะ เหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ รวมถึงเนี่ยหาหนทางที่จะ ต่อยอดนะคะ สิ่งที่เราดีอยู่แล้วให้มันพัฒนายิ่งๆขึ้นไปด้วยนะคะ และในอนาคตอ่ะ คุณก็จะมีชื่อเสียงด้วยนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ อ่า ไพ่ของ สามถ้วยขึ้นมานะคะ คุณจะได้เฉลิมฉลองนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความสำเร็จนะคะ ในชื่อเสียงของคุณนะคะ คุณอาจจะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เป็นหัวหน้านะคะ แล้วก็มีลูกน้องมีบริวารนะคะ คุณก็เป็นคนที่ รับฟังนะ รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะคะ เป็นคนที่ยุติธรรม ประนีประนอมนะคะ แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของผู้คนอื่นๆนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษนะคะ ในเรื่องของ การทำงานหรือการพัฒนาตัวเองนะคะ คุณมีฝีมือนะคะในการทำงานบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เป็นงานที่คุณรักนะคะคุณมีสิมีฝีมือนะคะ เก่งกว่าผู้คนนะคะที่อยู่รอบๆข้างของคุณคุณอาจจะ เป็นหัวหน้าของพวกเขาหรือเป็นผู้นำของพวกเขาได้นะคะคุณสามารถที่จะ แบ่งปันนะคะประสบการณ์ดีๆแบ่งปันและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะให้กับผู้คนนะคะคุณ เป็นคนที่รักพวกรักพ้องด้วยนะคะแล้วก็แบ่งปันเสียสละนะคะชอบที่จะช่วยเหลือนะคะ หยิบยื่นสิ่งที่ดีๆให้กับผู้คนนะคะคุณก็จะเป็นสื่อกลางนะคะให้กับผู้คนเนี่ย ในสังคมนะคะให้มีความปรองดองกันได้นะคะ ถ้าเกิดผู้คนเหล่านั้นเนี่ยมีความขัดแย้งกันนะคะคุณจะเป็นตัวกลางนะคะเป็นคนตัดสินนะคะแต่คุณก็ตัดสินใน ความถูกต้องนะคะแล้วก็คืนความยุติธรรม ให้กับผู้อื่นนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ เด็ดขาดชัดเจนด้วยนะคะแล้วก็อ่านคนออกนะคะคุณ มีเซนส์และสัญชาตญาณที่ดีนะคะมี สัญชาตญาณภายในที่เฉียบแหลมนะคะมี จิตวิญญาณนะคะมีสามถ้วยเนี่ยเป็นเรื่องของ อาจจะเป็นเรื่องของ จิตสัมผัสนะคะคุณมีสัญชาตญาณที่ติดตัวคุณมาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย รวมถึงเซนส์และสัญชาตญาณของคุณเนี่ยมันก็สามารถที่จะพัฒนาได้นะคะจาก ประสบการณ์ที่ผ่านมาด้วยนะคะมันทำให้สติปัญญาของคุณเนี่ย เฉียบแหลมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แหลมคมมากยิ่งขึ้นนะคะสามารถที่จะมองคนออกแล้วคุณสามารถที่จะตัดสิ่งไหนที่เป็นปัญหาในชีวิตของคุณนะคะคุณสามารถที่จะ ตัดทิ้งได้นะคะโดยที่คุณเนี่ยก็ ปล่อยวางได้ด้วยนะคะคุณไม่ได้เก็บเอามาเป็นอารมณ์นะคะคุณไม่ได้เก็บเอามาเครียดวิตกกังวลนะคะคุณเป็นคนที่ ตัดได้นะคะแล้วก็ ฮิวตัวเองได้นะคะแล้วก็ปล่อยวางได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเข้ามาแล้วมันไม่ตอบโจทย์คุณนะคะผู้คนที่ไม่ดีเนี่ยคุณจะ ไม่ได้ให้คุณค่ากับคนเหล่านั้นนะคะคุณจะให้คุณค่าเฉพาะคนที่ ดีกับคุณนะคะคนที่เห็นคุณค่าของเราเท่านั้นนะคะ สองเหรียญนะคะคุณ balance เป็นนะคะ คุณปรับสมดุลเป็นนะคะ ห้าถ้วยนะคะ สามดาบ Judgment นะคะคุณ สามารถที่จะออกจากปัญหานี้นะคะได้อย่างแน่นอนนะคะมันถึงเวลาแล้วนะคะที่ คุณ จะได้รับการตัดสินนะคะให้ มีความสุขนะคะให้ออกหลุดออกมาจากปัญหาต่างๆได้นะคะคุณจะมีการเคลื่อนย้ายนะคะถ้าเกิดว่า บางคนเนี่ยก็สามารถที่จะออกมาจากสถานการณ์นี้ได้แล้วนะคะแต่บางคนเนี่ยก็ยัง กำลังนะคะที่จะขับเคลื่อนตัวเองนะคะให้หลุดออกมาจากพลังงานที่คุณยังยึดติดอยู่นะคะ พลังงานของความเจ็บปวดนะคะของการทะเลาะเบาะแว้งการที่มีปากมีเสียงหรือมีปัญหากับ ผู้คนรอบข้างนะคะ มันถึงเวลาแล้วนะคะคุณได้โดนปลุกขึ้นมานะคะเพื่อให้ ตื่นขึ้นนะคะจากเรื่องราวเหล่านี้นะคะแล้วก็เดินออกจากมันมานะคะตัวตนของคุณนะคะเป็น The Death เนี่ย ถ้าเกิดคุณยังไม่หลุดพ้นนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้มีการหลุดพ้นจากเรื่องเดิมๆและมีการเริ่มต้นใหม่นะคะเพราะว่า Judgment นะคะ มีทั้ง Judgment และมีทั้ง Justice ด้วยนะคะคุณได้รับการพิจารณาและได้รับการตัดสินแล้วนะคะว่า ถ้าเกิดคุณใครนะคะที่ยังอยู่ในสภาวะที่ซึมเศร้านะคะเครียดผิดหวังล้มเหลวในชีวิต หรือ มีการทะเลาะมีปากมีเสียงกันนะคะมีการใช้อารมณ์กันนะคะก็ หงุดหงิด อึดอัดขัดใจนะคะไม่ได้ดั่งใจคุณจะหลุดออกมาได้นะคะก็มันถึงเวลาของคุณแล้วนะคะที่ คุณจะได้รับสิ่งดีๆนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณสั่งสมมานะคะ มัน ถึงที่สุดแล้วนะคะสิบถ้วยนะคะคุณจะได้รับสิ่งนั้นจะได้รับสิ่งที่มันเติมเต็ม fulfill ความรู้สึกของคุณนะคะอย่าง ที่สุดนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะคุณบ่มเพาะมานานนะคะเจ็ดเหรียญนะคะคุณบ่มเพาะมานานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมควรแล้วนะคะที่จะได้รับความสุขนะคะ ไพ่ของ Two of Cups นะคะคุณจะได้รับความเท่าเทียมนะคะถ้าเกิดที่ผ่านมาเนี่ย คุณเรียกร้องความยุติธรรมนะคะจากบางเรื่องนะคะคุณก็จะได้รับ ความเท่าเทียมนะคะจะได้รับความสำเร็จจากเรื่องเรื่องนั้นนะคะหรือ คุณก็สามารถที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับหมู่คณะของคุณได้นะคะคุณก็เปรียบเสมือนตัวกลางนะคะที่คอย ตัดสินนะคะหรือคอยไกล่เกลี่ยนะคะผู้คนนะคะให้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ถึงเวลาแล้วนะถ้าเกิดคุณเนี่ย ถึงเวลาแล้วที่คุณน่ะจะได้ออกมาเป็นผู้นำด้วยนะคะออกมาเป็นผู้นำคนอื่นๆนะคะออกมาเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะในการ เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยได้ทำตามนะคะสิ่งที่มันเป็นความ มุ่งมั่นของคุณสิ่งที่มันเป็นความสำเร็จของคุณสิ่งที่คุณเด็ดเดี่ยวกล้าหาญมากๆนะคะเพราะว่าเป็นคิงดาบ คุณก็ผ่านประสบการณ์ความเจ็บปวดมาเยอะนะคะคุณไม่ได้เกิดมาด้วยต้นทุนที่ ดีพร้อมนะคะเหมือนคนอื่นนะคะคุณอาจจะ มาจากความลำบากนะมาจากลำแข้งของตัวคุณเองแล้วคุณก็มีการ พัฒนามีการตื่นรู้จากความเจ็บปวดนะคะจากวิบากกรรมของคุณนะคะที่คุณเคยพบเจอนะคะไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะการมีปากมีเสียงการไม่เข้าใจกันในหมู่คณะการ โดนแทงข้างหลังนะคะหรือ ถูกหลอกถูกโกงนะคะ หรือปัญหาในครอบครัวนะคะคุณก็โดนมาทุกรูปแบบนะคะจนคุณมาเป็น King of Swords นะคะถ้าเกิดคุณผ่านสถานการณ์นี้มาได้นะคะคุณก็จะเป็นผู้นำให้กับตัวคุณเองรวมถึงคุณจะเป็นผู้นำความยุติธรรมนะคะมาให้กับผู้คนอื่นๆด้วยนะคะมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องออกมานะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือพวกเขานะคะเพื่อที่จะแบ่งปันเพราะว่าตัวคุณเองนะคะ สามถ้วยเนี่ยคุณเป็นคนที่ชอบที่จะช่วยเหลือแบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับผู้อื่นนะคะ คุณเป็นคนที่เสียสละนะคะแล้วก็ สามถ้วยยังบอกถึงคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะคุณจะโดดเด่นนะคะในการที่เป็นสื่อกลางนะคะในการบอกผู้อื่นในการที่ไกล่เกลี่ยนะคะเพราะว่าคุณเนี่ย มีพลังงานของความสมดุลอยู่ในตัวนะคะคุณปรับสมดุลได้แล้วคุณก็เด็ดขาดชัดเจนนะคะคุณสามารถที่จะตัด เนื้อร้ายออกนะคะโดยที่คุณเนี่ยไม่ได้ยึดติดด้วยนะคะคุณหลุดออกจากสภาวะนั้นแล้วนะคะ สี่ไม้กับหกไม้นะคะไพ่ของชัยชนะนะคะ victory ขึ้นมานะคะคุณจะประสบความสำเร็จ ในชีวิตของคุณนะคะรวมถึงเนี่ยในอาชีพการงานของคุณด้วยนะคะเป็นงานที่คุณจะต้องมาทำนะคะงานเกี่ยวกับการ สร้างความสัมพันธ์อันดีนะคะภายในครอบครัวนะคะหรือสร้างความสัมพันธ์อันดีให้กับ สังคมของคุณนะคะตัวคุณสามารถที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะที่มีความแตกต่างกันได้นะคะอย่างมีความสุขรวมถึงคุณนะก็เป็น ผู้นำนะคะของ หมู่คณะนะคะที่จะทำให้ผู้คนเหล่านั้นน่ะก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเช่นกันนะคะถ้าเกิดคุณ ยังอยู่ในพลังงานที่ ยังไม่ได้ก้าวผ่านนะคะ เกี่ยวกับ การหลุดพ้นในเรื่องของพลังงานลบเนี่ยคุณจะได้ก้าวผ่านนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่ก้าวผ่านมาแล้วเนี่ยคุณจะได้เริ่มงานนะคะที่เป็นการช่วยเหลือนะคะการแบ่งปันหรือการเป็นสื่อกลางเพื่อให้ผู้คน รักกันนะคะผู้คนที่มีความแตกต่างกันสามารถที่จะร่วมงานและทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะนั่นคือ ไพ่ของชัยชนะนะคะที่คุณได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเดินทางมานะคะจนถึง จุดจบแล้วนะคะ The Death นะคะคุณจบแล้วคุณก็เริ่มใหม่นะคะเริ่มใหม่แล้วต่อต่อไปจากนี้นะคะก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะแล้วก็คุณจะมีการพัฒนาตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะไม่มีหยุดยั้งนะคะเพราะว่าคุณเป็นเหมือน คนที่ขับที่ขี่ม้านะคะก็เหมือนกับคุณขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปได้อีกนะคะไปได้แบบยาวๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาตัวเองเนี่ยไม่สิ้นสุดนะคะเมื่อคุณประสบความสำเร็จนะคะคุณมีชัยชนะแล้วในวันนี้นะคะคุณก็ สามารถที่จะขับเคลื่อนตัวเองนะคะให้พัฒนาต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะคะ การพัฒนาตัวเองไม่มีที่สิ้นสุดนะคะก็เรียนรู้และพัฒนาไปเรื่อยๆระหว่างทางเนี่ยคุณก็ แบ่งปันนะคะความรู้สึกที่ดีแบ่งปันประสบการณ์ที่ดีของคุณให้กับผู้คนอื่นๆนะคะรวมถึงช่วยที่ ช่วยไกล่เกลี่ยให้กับพวกเขาด้วยนะคะผู้คนรอบข้างเนี่ยเขา ต้องการนะคะคำแนะนำคำปรึกษาจากคุณนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยเก่งและคุณก็ผ่านสถานการณ์นั้นมาได้นะคะสิบเหรียญ เมื่อพลังงานของคุณดีนะคะ คุณจะสามารถที่จะดึงดูด สิ่งใดก็ได้นะคะ ดึงดูดกัลยาณมิตร ดึงดูดเงินนะคะ ดึงดูดตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ ดึงดูดครอบครัวนะคะ ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ และรวมถึง หน้าที่การงานของคุณด้วยนะคะ คุณจะได้เป็นผู้นำนะคะ คุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดี คุณจะได้เงิน คุณจะได้ทองนะ คุณจะได้บ้านได้รถนะคะ ก็ ทำพลังงานของตัวเองนะคะ พัฒนาพลังงานของตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุด ที่จะเรียนรู้ อย่าหยุดที่จะพัฒนานะคะ เพราะเมื่อไหร่นะคะ ถ้าเราหยุดเนี่ย นั่นหมายถึงเราถอยหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ คุณเก่งในเรื่องของจิตวิญญาณอยู่แล้วนะคะ คุณสามารถที่จะพัฒนาไปได้นะคะ แล้วก็ แบ่งปันด้วยนะคะ คุณรักเพื่อนรักพ้องนะคะ แล้วก็ รักลูกน้องบริวารด้วยนะคะ คิงดาบ รักเพื่อนนะคะ แล้วก็รัก ลูกน้องบริวารของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้สิ่งดีๆกับเขานะคะ ให้สิ่งที่ถูกต้อง ให้สิ่งที่ยุติธรรมนะคะ ให้อะไรก็พิจารณาถึงความถูกต้องด้วยนะคะ ให้คนที่สมควรจะให้นะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะ การให้คำแนะนำปรึกษาเนี่ยเป็นการให้ที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเราเท่ากับเราให้ความเติบโตกับเขานะ ให้การพัฒนาในเรื่องของ จิตวิญญาณนะคะ เมื่อคนคนหนึ่งสามารถที่จะเติบโตได้นั่นหมายถึง คุณค่าในสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะได้บุญกุศลตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้พัฒนาตัวเองไปด้วยนะคะ รวมถึงได้บุญกุศลไปด้วยนะคะ ก็ วันนี้นะคะ ข้อความสำหรับคุณนะคะ ที่ ไพ่นะคะ เล่าเรื่องให้ฟังนะคะ ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็แม่หมออยากให้คุณนะคะ รับเอาแต่สิ่งที่ดีนะคะ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะ ถ้าเกิด สิ่งไหนที่ตรงกับคุณก็คอมเมนต์บอกแม่หมอได้นะคะ ถ้าเกิดมันใช่มันตรงนะคะ เพราะว่าแม่หมอก็จะอ่าน ทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะคะ ก็ดีใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปของแม่หมอนะคะ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ รบกวนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปใหม่ๆของแม่หมอออกมานะคะ ก็ ไลค์เม้นแชร์กันได้นะคะ ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยนะคะ แม่หมอยินดีนะคะ ที่จะ รับคำแนะนำนะคะ จากทุกๆท่านเลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็แม่หมออวยพรให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ในเส้นทางของทางเดินของจิตวิญญาณนะคะ ในเส้นทางของการพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ การต่อยอดนะคะ การช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ก็มาร่วมเป็นทีมงานเดียวกันกับแม่หมอได้นะคะ มาเป็น องค์กรเดียวกันนะคะ ร่วมกันช่วยเหลือและแบ่งปันผู้อื่นนะคะ แชร์ประสบการณ์ของเรานะคะ ที่มีคุณค่า ให้กับผู้อื่นได้เติบโตนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่ มีประโยชน์มากนะคะ แล้วก็สร้างคุณค่าให้กับสังคมนี้ได้มาก ได้เยอะแยะมากมายนะ ก็ ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ